มาน้ำมาเอาอย่าง
ก้องเกียรติเดี๋ยวคุยกับพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตรงนั้นก็ได้ไปตรงนั้นก็ได้โอเค
ครับ
เดี๋ยวถอดแมสแป๊บหนึ่งก็ได้ไหมเดี๋ยวพูดไม่ได้ยิน
ครับ
บุญลานนามวยไทยเนี่ยหลายคนไม่รู้จักเลย
ครับ
ไหนพูดที่มาที่ไปหน่อยค่ายนี้ยังไงเนี่ย
ก็คือมันเป็นบุญเนี่ยคือเจ้าของค่ายนะครับเขาเคยอยู่ค่ายเกียรติบุษบา
อ่าชื่อบุญ ครับ
ครับ แล้วพออันนี้เขาก็มาเทคโอเวอร์
อ๋อ
ก็เปลี่ยนค่ายเป็นบุญลานนามวยไทย
ก้องเกียรติทอพาสี่เก้าก็ซ้อมอยู่บุญลานามวยไทย
ครับผมใช่
แล้วซ้อมมาสักพักแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่อยู่กับเฮียตีบ้างก็ไฟต์ไหนที่ไม่ได้ไปเฮียตีก็ซ้อมอยู่ที่นี่ครับ
อ่า อ๋อซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
แล้ววันนี้มีมวยสองตัวมาชกในศึกเพชรยินดี
ใช่ ครับผม
พลิกชนะทั้งสองคนเลย แล้วเป็นใครมาจากไหนเนี่ยตัว
ครับ ก็เป็นเด็กกะเหรี่ยงครับ
อ๋อ
ครับ
โหแข็งแรงทุกคนเลยนะ
ไอตัวที่ชกไปเมื่อกี้คือเขาเคยไปอยู่บางเกาะอะไหล่ยนต์หรือเปล่าครับแล้วเขาไม่ได้ชกเขาก็เลยกลับมาบ้านมาขออยู่ด้วยอะไร
อ่าอ่า อ่า โอ้โหแข็งแรงมากเลย
ครับมาขยันซ้อม
คู่ห้าคู่ห้าได้อาชีพไปเท่าไหร่ที่ที่จะชกออกทู
สามหมื่น สามหมื่น
สามหมื่นพลิกชนะประมาณแปดหนึ่งสิบหนึ่งแล้วคู่
ครับ วันนี้อีกสามหมื่น
เมื่อกี้คู่สองช่องห้า
อีกสามหมื่น
อีกสามหมื่น
ครับ
คือนักมวยในค่ายส่วนใหญ่จะเป็นนักชกเชื้อสายกะเหรี่ยงหรือกะเหรี่ยงทุกคนเลย
กะเหรี่ยงหมดเลย ทุกคนเลยครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกตัวหนึ่งเจริญเงินก็ชกวันที่สิบสี่ที่ลุมพินีโคสปอร์ต
อ๋อ อ่า ครับ อ๋อเราก็ซ้อมอยู่ด้วยกันอยู่ในค่ายนะ
ครับ ครับผมก็ไปดูเด็กช่วยเขาผมก็ซ้อมอยู่นู่น
อ๋อโอ้โหโอเคอาฉีดคู่อ่าคู่ห้าสามหมื่นเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สามหมื่น
สามหมื่นเท่ากัน
ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
สามสี่วันกูซ้อมต่อเลยนะไม่เพราะว่า มึงไปใช้สีเสื้อเขาเฮียมึงร่างกายมึงไม่พร้อมเฮียเขาเสียตังค์
อาชีพก็มีแน่อยู่แล้วชุดนี้ก็ห้าหกหมื่นก็มีแน่
ใช่ป่ะเขาอาชีพแน่นอนมีอะไรต้องไปห่วงต้องห่วงคนที่เขามานั่น
support เรา
เขาอาชีพเออเขามาอาชีพเขามาอาชีพมาอะไรมาดูแลเราไม่ต้องไปห่วง
อืม ไม่ใช่ว่า มึงชนะได้แต่มึงแพ้ก็เสียตังค์ไม่ใช่
แล้วแล้วปัญหาหลักของมึงคืออะไร ตอนนี้น้ำหนักมึงมันขึ้นเยอะ มึงยิ่งพักงานน้ำหนักมึงก็ยิ่งเยอะ ใช่ป่ะสี่วันซ้อมเลยใช่ป่ะเอาสี่วันซ้อมเลยดีที่สุด
สามสี่หมื่น ภาคสามสี่หมื่นแค่ไหนที่ให้เลยสอบทายาสอบต่อเลย
ใช่ป่ะล่ะเพราะมึงต่อยทีมได้ได้หลายตังค์ต่อยทีมได้หลายตังค์เพราะว่า
ข้างบนหน้าตัดลงจริงนะเหมือนปุ้ยเลยเนี่ย
เขามีทีมงานที่อาชีพมาสามสี่หมื่นแล้ว
เหมือนปุ้ยเลยเดี๋ยวกูจะตัดแม่งเอง
กูไม่เหมือนแต่ก่อนกูกูไม่เหมือนแต่ก่อนเพราะกูระวังตัวกูมึงกูไม่ค่อยกล้าเล่นใช่ไหมเราไม่กูกูระวังตัวเพราะกูไปด่าเขาไปเยอะกูก็ต้องระวังกูก็ไม่กล้าปากเสือกับกรรมการ กูให้ความของตายแล้วกูค่อยหาเงิน ถ้ากูไปเล่นแบบแบบแบบบุ้งบุ้งอ่ะเพราะกูไปด่าเขาเยอะไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย
เฮียตีเป็นไงบ้างครับวันนี้พอใจผลงานไหมครับขออัดคลิปนึงพอใจผลงานไหมครับเฮียตีวันนี้
ฮะ ไอ้ผลงานน่ะดี
ครับ
แต่ระยะการซ้อมมันน้อยไปไงถึงถึงถึงต้องลงมาเนี่ยมาบอกมันว่า เราเราเราใช้สีเสื้อเขาเราก็ต้องห่วงเขา
อืม
ใช่ปะล่ะ
ซ้อมกับเฮียตีประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็เด็กอยู่ผมสองปีแล้ว
คิมหล่วย ครับ
ก็เด็กมันก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วแล้วเรื่องเรื่องกับเด็กมันมันเป็นคนเจ้าเนื้อ มันจะหยุดนานไม่ได้หยุดนานเพราะมันจะฉุกเราก็เลยว่าเฮ้ยมึงอย่ากลับบ้านแค่นั้นเองใช่ปะล่ะมึงอะมึงต่อยทีได้สี่ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นนี่มึงจะทำเหี้ยใช่ปะล่ะเวลามึงชนะลูกพี่เขาก็หน้าบานชนะลูกพี่หน้าบานนี่มึงไปใช้สีเสื้อเขามึงแพ้สองทีเขาก็ขาอ่อนแล้ว
อืม อืม
ใช่ปะล่ะ
น้องชายแล้วน้ำหนักตัวของเราเนี่ยสรุปว่ามันมันตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบเจ็ด
ต้องต้องชกกี่ปอนด์นะครับ เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ที่โปรโมเตอร์เขาจะจัดได้
มึงเท่าไหร่นะหกสิบเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
แล้วถ้าร้อยสามสามสามสองไม่ได้ได้ไหมครับ
มันทำได้ไงแต่ว่ามันมันหยุดนานอ่ะ แล้วมันเพิ่งมา มันเดี๋ยวมันทำได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าถ้าปัญหาที่ผมมองคือถ้าเขากลับบ้าน น้ำหนักมันก็จะขึ้นอีก แต่ถ้าสามสี่วันซ้อมเลย มันก็จะคุมน้ำหนักลงไปได้อีก นี่คือถึงลงมานี่ไง
อ๋อแล้ว
บอกให้มันห่วง
แล้วแบบนี้จะกลับบ้านได้ไหมหรือว่าพักสามวัน
ภาคสามวันดีกว่า
ดีกว่าใช่ป่ะอย่างน้อยๆเรามีอาชีพไว้สามสี่หมื่นสามสี่หมื่นจะทำอะไร
ครับ ครับไฟต์นี้ได้เท่าไหร่เนี่ยสจให้เท่าไหร่เท่าไหร่รวมทั้งหมดเลย
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นไม่อาชีพละห้าหมื่น
อ๋อไฟต์นี้ให้ห้าหมื่นเลยเหรอ
ใช่ ก็นี่ไง ใช่ป่ะล่ะ แล้วเราไม่ห่วงเขาได้ไงใช่ป่ะล่ะเราเจอคนดีแล้วต้องรักษาให้อยู่
ครับ แล้วน้องชายจะพักกี่วันนะไฟต์นี้
สี่ห้าวันครับ
สี่ห้าวันแล้วก็ซ้อมทีเด็ดเก้าเก้าต่อเลย น้ำหนักคิดว่าต้องประมาณเท่าไหร่ถ้าถ้าถ้าซ้อมแล้วเนี่ยถ้าถ้าไฟต์ต่อไปเดือนหน้าขึ้นชกเนี่ย
ประมาณ
ได้ประมาณเท่าไหร่
ก็
ต่ำสุดของเรา
ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสามสี่ร้อยสามสามสี่ครับ
เหรอครับ อ๋อสามสามสี่เดี๋ยวต้องรอดูซ้อมก่อนใช่ไหมแล้วน้ำหนักมันจะเท่าไหร่คือตอนนี้ไปปล่อยเรากี่ปอนด์นะ
ใช่ครับ
ถ้าคิดเป็นปอนด์
ไม่รู้เหมือนกัน
ร้อย ร้อยร้อยสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดตอนเนี้ย
ประมาณสี่เจ็ด
ครับ
ผมถึงนี่ไงถึงบอกต้องเบรกมันไง
อืม พูดอะไรกับแฟนมวยนิดหนึ่งพี่อัดเทปไว้
ก็ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ก็ทำเต็มที่ครับชนะครับ
ครับ ไฟต์นี้ได้เท่าไหร่นะอาชีพรวมทั้งหมดเลย
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นโอเค ขอบคุณครับคิมหล่วย